สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับเป็นประเด็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่า ตนเองเนี่ยย้ายออกจากทะเบียนบ้าน ไปอยู่คนละจังหวัดเลยนะครับ ไปอยู่คนละจังหวัดกับ เดิมที่เราเคยอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เสียสิทธิ์ในการเลือกตั้งอบจ.ก็คือไม่มีสิทธิ์นะครับจะไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.นะครับเพราะว่า คุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยย้ายไปอยู่คนละจังหวัดแล้วก็ย้ายไปอยู่เนี่ยยังไม่ครบ1ปีนะครับตามกฎหมายเนี่ยถ้าเขาย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ครบ1ปีจึงจะมีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับทีนี้ เขาย้ายไปยังไม่ถึง1ปีตามกฎหมายเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ย ทำให้จะไม่มีชื่อในการเลือกตั้งทั้งในจังหวัดเดิมและในจังหวัดใหม่นะครับ ทีนี้ก็เลยสอบถามว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย จะเสียสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งอบต.หรือเทศบาลในครั้งต่อไปหรือเปล่า นะครับตรงนี้นะครับก็ขอเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ในกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย โดยสรุปก่อนนะครับก็คือตรงนี้ถือว่าไม่ได้เสียสิทธิ์นะครับไม่ได้เสียสิทธิ์เพราะว่าคุณผู้ชมไม่ได้มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพราะนั้น ถ้าไม่มีชื่อ ในการเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง คุณผู้ชมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ก็ถือว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ ได้ ละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าไม่มีชื่อเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมมีชื่อ แล้วไม่ไปใช้สิทธิ์ถือว่าคุณผู้ชมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจะทำให้ถูกจำกัดสิทธิ์ในการที่จะไปสมัครรับเลือกตั้ง เป็น นายกหรือผู้บริหารท้องถิ่นอบต.หรือเทศบาลนะครับเพราะนั้น ตรงนี้นะครับ มันคนละกรณีกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไม่มีชื่อตั้งแต่ต้น นะครับไม่มีชื่อตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราย้ายทะเบียนบ้านจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งยังไม่ครบ1ปี นะครับ เพราะนั้น กฎหมายก็เลย ไม่ได้ตัดสิทธิ์เรานะครับแต่ถ้าเรามีชื่อในการ จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและเราไม่ไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย นะครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าเราไม่ไปใช้สิทธิ์ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ที่จะไปสมัครรับเลือกตั้ง ในส่วนของอบต.หรือเทศบาลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะนั้นโดยสรุปแล้วไม่เสียสิทธิ์นะครับตามกฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 มาตรา 38 วรรคท้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นการย้ายทะเบียนบ้าน จาก ในท้องถิ่นเดียวกันนะครับ ก็คือย้ายแค่คนละหมู่บ้าน นะครับ แค่คนละหมู่บ้านหรือในคนละอำเภอในจังหวัดเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมจะมีชื่อ นะครับ ก็คือถ้าย้ายไปอยู่ที่ใหม่ยังไม่ครบ 1 ปี ก็ไปเลือกที่เดิมที่เราเคยอยู่มาครบ 1 ปีก่อนหน้านี้นะครับ การย้าย ถ้าย้ายภายในจังหวัดเดียวกันจะยังมีชื่อในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่นะครับ แต่ถ้าย้ายข้ามจังหวัดเนี่ย และยังไม่ครบ 1 ปีก็จะไม่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และก็คุณผู้ชมไม่ได้ไปเลือกตั้งกรณีนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียสิทธิ์นั่นเองนะครับ